สุขสันต์ สุขสันต์ สุข สุข สุขสันต์ สออุขอสุข สออุขอสุข ขอ当尾音会发可可的音，所以发音的时候สุข嘴巴要张开一点点，สุข สุข สุขสันต์ สุขสันต์ สุขสันต์是快乐，สุขสันต์是快乐，通常是用在庆祝某某的日期。สุขสันต์ วันปีใหม่ วันปีใหม่ วัน是日，ปี是年，ใหม่是新。วันปีใหม่ วันปีใหม่新年的日子。สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่新年快乐。ขอให้ ขอให้ ขอให้是祝愿或是祝福人家的。ขอให้用在祝福人家的。ขอให้ ทุก ทุกท่าน ทุก ทุกท่าน ทุกท่าน ทุก是发短音，ทุก ทุก它是所有，ท่าน它是用在比较有地位的您。ทุกท่าน ท่านนี่发长音，拉长音，ท่าน发中文第四音，ท่าน ท่าน ทุกท่าน ทุกท่าน所有的您在这边它是用在各位，ทุกท่าน ทุกท่าน这两个字通常是可以用在各位贵宾，ทุกท่าน ทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่าน祝各位或是祝各位贵宾ขอให้ทุกท่านสุข สุข สุข สุข它是快乐สุข是快乐สุข这边它是快乐สุขสันต์上面它是用在庆祝某某的日期，我们要庆祝某某的日期，就写สุขสันต์在前面。สุขสันต์วันปีใหม่ สุข下面它是快乐，有快乐，用在祝福人家。สุข สุข สุข用在祝福人家。สุข สม สม它用在达成，达成。สม สม发音สม的时候，后面它有么的尾音，嘴巴要合起来，有鼻音。สม สมหวัง หวัง这个หวัง发音หวังหวังหวังสมหวังสมหวังสมหวังหวัง来自希望或是愿望สมหวัง意思是达成愿望สมหวังสมหวัง达成愿望สุขสมหวังสุขสมหวัง这个สมหวัง不要分开สุขสมหวังสุขสมหวัง快乐心想事成สุขภาพสุขภาพสุข是快乐ภาพ是照片在这边สุข跟ภาพ它拼在一起，它会产生新的意思，所以สุข跟ภาพ之间它会有连音，连音意思是ขอ这个ขอ它还要读一个ขสุขภาพสุขภาพสุข是快乐，ภาพ是照片，在这边สุขภาพ它是身体的状况，สุขภาพสุขภาพ又有连音，สุขสันต์不要有连音，สุขสันต์没有连音，สุข跟สันต์没有连音，因为它都是快乐。สุขภาพสุขภาพ它是新的意思，所以สุขภาพ要有连音。สุขภาพสุขภาพสุข跟ภาพ之间要有ขขอ要在一起读ขสุขภาพ身体状况แข็ง这个แข็ง它上面它有没得苦，这个แข็ง要读短音แข็งแรงแรง要拉长音แรง它是有力或是大力，在这边แข็งแรง它是健康，แข็งแรง是健康สุขภาพ身体状况สุขภาพ身体状况แข็งแรงแข็งแรง健康สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง我们在祝贺人家的，我们可以讲ขอให้某某人ขอให้某某人或是ทุกท่านสุขสมหวังขอให้สุขสมหวัง也可以祝福ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสมหวังขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขสันต์วันปีใหม่ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสุขภาพแข็งแรงขอให้ขอให้祝愿เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮง这个เฮงเฮงเฮง在泰国常讲的一个生词，เฮงเฮงเฮง เฮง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 如果在泰国看到星星星这个，通常我们会讲เฮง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 旺旺旺旺旺旺有好运势。这一句是泰国人喜欢讲的，就希望祝福我有好运，有好运势。เฮงเฮงเฮง เฮงเฮงเฮงรวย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 发乌的音乌，然后后面还有ยรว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 ย后面它是发罗罗有 a 的音，รวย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 可是因为รอเรือ我就卷舌就念รวยรวยรวย รวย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 就是有钱当富贵人รวยรวยรวยตลอดปีตลอด它是一直到永远ตลอดปีตลอดปี就是整年และ它是和或是和และ ตลอดไป ตลอดไป永远ตลอดปีและตลอดไป整年和永远ขอให้เฮงเฮงรวยรวยขอให้เฮงเฮงรวยรวยรวยตลอดปีและตลอดไป祝旺旺旺有好运势，有钱当富贵，整年和永远。สุขสันต์วันปีใหม่新年快乐ขอให้ทุกท่านขอให้ทุกท่าน祝各位贵宾祝各位สุขสมหวังสุขสมหวัง快乐心想事成สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยตลอดปีและตลอดไปขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย ตลอดปีและตลอดไป